สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลาย มาให้กับคุณ นี่ก็จะเป็นตอนที่สองของหนังสือ happy คนพลิกแบรนด์ แบรนด์พลิกคนของพี่โจ้ ธนาเธียรอัจฉริยะ ที่เล่าเรื่องราวสมัยเมื่อครั้งที่บริษัท ดี แท็ก เนี่ยเกิดวิกฤต ตั้งแต่ช่วงวิกฤตค่าเงินบาทนะครับ แล้วก็ช่วงที่เป็นการ rebranding แล้วก็คิดแบรนด์ happy ขึ้นมา ใน อี พี แรกนะครับ เราทิ้งท้ายเอาไว้ที่ปัญหาที่มากมายเลยของ ดี แท็ก เงินก็ไม่มี จุดแข็งก็ไม่มี ขวัญและกำลังใจของพนักงานเนี่ยก็แทบจะหมดไปครับ พี่โจเล่าว่าพี่โจเนี่ยเริ่มโครงการด้วยโปรเจกต์ที่ชื่อว่า happy โดยที่ไม่ได้คิดว่าชื่อของโปรเจกต์เนี่ยจะมาเป็นชื่อของแบรนด์ในภายหลัง ที่คิดเป็นชื่อ happy เนี่ยก็เพราะว่าช่วงนั้นบริษัทอยู่ในสภาวะที่หดหู่แล้วก็ท้อถอยมากๆ ทีมงานของพี่โจเนี่ยก็เลยคิดอยากที่จะทำอะไรสนุกๆ ก็เลยเลือกชื่อนี้ขึ้นมาเป็นชื่อของโปรเจกต์ แล้วก็ด้วยความที่ทีมเนี่ยเป็นมือสมัครเล่น บวกกับความคิดที่เป็นขบถหน่อยๆ แล้วก็ใช้วิธีการหาข้อมูลโดยการเดินไปหาข้อมูล ทำให้แนวทางที่คิดขึ้นมาเนี่ยแหวกขนบเดิมๆของตลาดมือถือออกไปได้ พูดถึงการเดินหาข้อมูลหรือที่พี่โจ้เนี่ยเรียกว่าการที่ใช้ตีนในการทำงาน ก็ไม่ว่าจะเป็นการเดินไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน การเดินไปเยี่ยมลูกค้า การเดินไปคุยกับคนตามท้องถนน สิ่งเหล่านี้ทำให้ทีมได้ข้อมูลหลายๆอย่างเลยที่ไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยถ้าเกิดว่ามัวแต่นั่งคิดเอาเองที่โต๊ะทำงาน พี่โจเล่าว่าแม้แต่ ซี อี โอ ก็ใช้ตีนในการทำงานเหมือนกัน หลังจากช่วงสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ ดี แท็ก เนี่ยจะออกโปรโมชั่นก่อนที่จะเปิดตัวแบรนด์ happy อย่างเป็นทางการ ซี อี โอ คุณซีกเว่เนี่ยก็ได้ถามทีมเซลล์ว่าได้ไปติดสติ๊กเกอร์แล้วก็แจกใบปลิวทั่วประเทศแล้วหรือยัง หัวหน้าฝ่ายขายก็ตอบว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เรียบร้อยครับ คุณซีกเว่ก็เลยตอบว่าโอเค good แล้วก็ปรากฏว่าในวันที่หนึ่งพฤษภาที่เป็นวันหยุดราชการเนี่ยครับ คุณซีกเว่ได้แอบนั่งเครื่องบินไปที่เชียงใหม่โดยไม่บอกใครเลย ก็คือไปคนเดียว บอกแค่คุณวิชัยที่เป็น ซี อี โอ คู่กัน จากนั้นคุณซีกเว่เนี่ยก็เดินไปที่ห้างที่เชียงใหม่ แล้วก็ตรงไปที่ชั้นที่ขายมือถือ หลายๆสิบล้านเลย แล้วเอามือถือที่สมัยนั้นเนี่ยเพิ่งจะถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปแล้วก็ส่ง เอ็ม เอ็ม เอส กลับมาให้กับทีมงานขาย ในรูปนั้นเนี่ย แทบจะไม่มีโปรโมชั่นของ ดี แท็ก ให้เห็นเลย หลังจากนั้นเมื่อกลับมา คุณซิกเว่ก็ไม่ได้บ่นอะไร แต่รูปเนี่ยมันฟ้องอยู่จ่าๆเลย แถมตัว ซี อี โอ เป็นคนที่ไปเจอเอง จะไปอ้างอะไรได้ หลังจากนั้นมา ทีมขายก็ไม่เคยเกเรหรือไม่เคยมั่วอีกเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการใช้ตีนทำงานนะครับของคุณซิกเว่ คุณซิกเว่ยังเล่าอีกว่านักการเมืองเนี่ยมีตังน้อย การเดินจึงเป็นการตลาดที่ถูกที่สุด แล้วก็ได้ผลที่สุด เพราะจะได้รับฟังปัญหาของชาวบ้าน ที่ชาวบ้านเนี่ยก็คือเป็นลูกค้าของนักการเมือง แถมยังได้คะแนนเสียงอีกต่างหาก นักการเมืองสตังค์น้อย บังเอิญ เราก็สตังค์น้อยกว่าคู่แข่งซะด้วยครับ คุณซีเว่นี่สมัยก่อนที่จะมาทำงานที่ ดี แท็ก เนี่ยก็เป็นนักการเมืองมาก่อนนะครับ พี่โจเล่าต่อว่าเมื่อถึงวันที่เปิดตัวแบรนด์ happy ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เราก็ได้คุณพาทีสารสินเนี่ยที่เข้าๆออกๆ ดี แท็ก เป็นประจำ เพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นกรรมการของเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทเบสที่ทำโฆษณาให้ ดี แท็ก จนกลายมาเป็นที่ปรึกษาของ ซี อี โอ ด้วยความที่คุณพาทีเนี่ยชอบคิดอะไรแผลงๆ แล้วก็คิดแบบฝรั่ง เพราะว่าคุณพาทีเนี่ยโตแล้วก็ทำงานที่เมืองนอกมาหลายปี ภายหลังก็ได้มาบริหารนกแอร์ ซึ่งมีวิธีการตลาดที่แปลกๆไม่ซ้ำใคร ในคืนวันก่อนวันแถลงข่าวใหญ่ที่จะเปิดตัวแบรนด์ happy คุณพาทีมาถึงในตอนดึก หลังจากที่ดูสคริปต์แล้วก็ดู plan ที่จะเปิดตัวเนี่ย ก็เริ่มบ่นว่าพวกเราเนี่ยทำอะไรที่ธรรมดาเกินไป เราเนี่ยมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ถ้าทำแบบธรรมดาก็ไม่เป็นข่าว เสียโอกาสไปโดยเปล่าๆประโยชน์ แล้วในที่สุด ซี อี โอ ของ ดี แท็ก ก็คือคุณซิกเว่กับคุณวิชัยเนี่ย ก็เอาตามคุณพาที คุณพาทีเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดตัว ซี อี โอ แบบให้เต้นออกมา ต้องบอกก่อนว่าในสมัยนั้นเนี่ย อย่าว่าแต่จะไปให้ ซี อี โอ คนไหนออกมาเต้นเลย แค่จะคิดยังไม่มีใครกล้าเลย พี่โจเล่าต่อว่า กับคุณซิกเว่เนี่ย ผมก็ยังไม่ค่อยประหลาดใจเท่าไหร่เพราะเป็นฝรั่ง แต่กับคุณวิชัยที่ต้องบอกว่าเป็นสุดขั้วแห่งความอนุรักษ์นิยม แต่งตัวตามมาตรฐาน มีความระมัดระวังสูง ตัวผมเนี่ยคิดว่ายังไงยังไงคุณวิชัยเนี่ยก็คงไม่เอาด้วยหรอก แต่ผมคิดผิด คุณวิชัยกลับไม่ลังเลเลยที่จะฉีกขนบ แล้วเอาด้วยกับไอเดียของคุณพาที ในวันแถลงข่าวใหญ่ ซี อี โอ ทั้งคู่เต้นออกมาในมาดเด็กแรปทำเอาช็อกทั้งพนักงานของบริษัทเองแล้วก็นักข่าวที่มาทำข่าว ซึ่งพวกเราเนี่ยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง เป็นการแถลงข่าวที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในประเทศไทย นักข่าวชอบแล้วก็ทึ่งมากๆ ในวันนั้นพวกเราได้ล้างภาพของแบรนด์ที่เป็นผู้หญิงแก่ๆ ออกจากความคิดของพี่ๆนักข่าวด้วยการเต้นของ ซี อี โอ พร้อมๆกันกับทลายกำแพง ระหว่าง ซี อี โอ กับพนักงานเนี่ยลงไปพร้อมๆกันด้วย เล่าถึงคุณซีกเว่มาเยอะแล้ว พี่โจขอเล่าถึงคุณวิชัยบ้าง มีช่วงหนึ่งที่เราเนี่ยไปเชียงใหม่กันไปทำกิจกรรม ก็ไปพบปะร้านค้าแล้วก็ลูกค้า พอตกค่ำคุณวิชัยแล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็ได้ไปกินเลี้ยงกันที่ร้านอาหาร ก็เฮฮากันตามภาษาแล้วก็มีเสียงดังไปบ้างเพราะว่าคนเยอะ ระหว่างนั้นเองมีลูกค้าโต๊ะหนึ่ง ซึ่งประมาณสิบกว่าคนเนี่ย นั่งห่างพวกเราไปประมาณสิบเมตร คงจะเริ่มรำคาญ แล้วก็เริ่มโวยวายด้วยความไม่พอใจ ในตอนนั้นผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็เริ่มฉุนแล้ว ร้านอาหารมันก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้จะมานั่งสมาธินี่หว่า ผมคิดในใจ พอเริ่มเห็นว่าเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น คุณวิชัยจึงลุกขึ้น แล้วเดินไปที่โต๊ะนั้น พี่โจเล่าต่อว่า ชิบหาย นายเราลุยแน่ เตรียมตัวโว้ยพวกเรา คุณวิชัยเมื่อไปถึงที่โต๊ะนั้น กลับทำในสิ่งที่พวกเรานั้นคาดไม่ถึง คุณวิชัยเข้าไปขอโทษ ไหว้พวกเขา แล้วก็ลงไปนั่งคุย ส่วนที่โต๊ะของเรานั้น เรียกได้ว่านั่งอึ้งไปกันหมดทั้งโต๊ะเลย หลังจากนั้นคุณวิชัยก็เดินกลับมาที่โต๊ะยิ้มๆ แล้วก็บอกว่า โต๊ะนั้นเนี่ยเป็นลูกค้าของเราทั้งนั้น หลังจากที่เช็คบิลแล้วเนี่ย คนที่โต๊ะนั้นยังเดินมาขอถ่ายรูปกับคุณวิชัยด้วย เพราะว่าคุณวิชัยตอนช่วงนั้นเนี่ยดังแล้ว เพราะว่ามีออกไปเล่นโฆษณานะครับของบริษัท พี่โจเล่าต่อว่า ผมนับถือใจของคุณวิชัยมาก ซี อี โอ บริษัทใหญ่ สามารถสะกดอารมณ์ แล้วก็แปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ทั้งๆที่ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ ในวันนั้นเอง ทำให้ผมรู้เลยว่าใจของผมยังห่างกับคุณวิชัยหลายชั้นเลยทีเดียว หลังจากนั้นไม่นาน ตระกูลเบญจรงคกุลเนี่ยก็ตัดสินใจขายหุ้นให้กับทางเทเลนอร์ เป็นมูลค่าหลายพันล้านบาท ซึ่งนั่นหมายถึงว่าคุณวิชัยก็จะไม่ได้เป็น ซี อี โอ คู่ร่วมกับคุณซีเว่แล้วหลังจากทำงานร่วมกันมากว่า สี่ ปี ครับ ใน อี พี หน้าก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันถึงเรื่องของกลยุทธ์ที่ช่วยในการพลิกแบรนด์ ดี แท็ก นะครับ แล้วก็วิธีคิดแบบมวยรองนะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลย และนอกจากนั้นครับยังมีกลยุทธ์การตลาดแบบฉีกตำรา ซึ่งเกิดขึ้นเพราะว่าด้วยความที่งบเนี่ยน้อยแล้วก็เป็นรองคู่แข่งเยอะ ต้องบอกเหมือนกันครับว่าเนื้อหาสนุกแล้วก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียว ก่อนจะจากกันใน อี พี นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบ และพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ